จงกลัวเมื่อตอนคนอื่นโลภและจงโลภเมื่อตอนที่คนอื่นกลัว เป็นข้อคิดประโยคคลาสสิกของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์สุดยอดนักลงทุนระดับตำนานครับ เป็นประโยคที่นักลงทุนทั้งโลกต้องเคยได้ยินแน่ๆครับ เป็นข้อคิดที่ใครฟังก็เข้าใจ และก็รู้ว่าไม่ควรต้องแห่ตามกระแสนะ แต่น่าสนใจนะครับว่ามีนักลงทุนไม่กี่คนบนโลกใบนี้ที่สามารถทำได้ในชีวิตจริง ประเด็นสำคัญก็คือว่าเราจะรู้เมื่อไหร่ครับว่าตอนนี้เป็นจังหวะที่เราควรจะต้องโลภละ และเมื่อไหร่ครับเป็นจังหวะที่คนส่วนใหญ่กำลังกลัวจนถึงขีดสุดเลยล่ะครับ ซึ่งก็คงจะเป็นสิ่งที่อธิบายว่าทำไมเวลาที่พวกเรานักลงทุนรายย่อยเนี่ยขายปั๊บส่วนใหญ่จะเด้งใส่หน้าเลยใช่ไหมครับ หรือว่าเวลาถ้าเราซื้อปั๊บทำไมลงเอาลงเอา แล้วสุดท้ายก็ขาดทุนหนักเลยแหละครับ วันนี้ผมเอียนพจน์จากช่องถามอีกกับอิกทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้ชวนเพื่อนนักลงทุนมาทำความเข้าใจและวิเคราะห์วงจรอารมณ์ของนักลงทุน เป็นวงจรอุบาทครับที่ทำให้นักลงทุนรายย่อยทั่วโลกนั้นส่วนใหญ่ขาดทุน แล้วก็เป็นข้อคิดที่สามารถเอาไปใช้ได้กับทุกสินทรัพย์และใช้ได้ตลอดไปด้วยครับ ผมขอเรียกภาพนี้ว่าเป็นวงจรอุบาทวัฏจักรอารมณ์ของแมงเม่านะครับที่ทำให้นักลงทุนรายย่อยนั้นขาดทุนย่อยยับแล้วกันนะครับจุดแรกซ้ายมือเนี่ยเป็นจุดที่นักลงทุนส่วนใหญ่ในตลาดมีความหวังครับเป็นจุดที่นักลงทุนมองโลกในแง่ดีทุกอย่างสวยหรูไปหมดโดยนักลงทุนจะเริ่มเข้าไปซื้อนะครับแล้วก็มองว่าสินทรัพย์นั้นอาจจะเป็นหุ้นหรืออาจจะเป็นคริปโตก็ได้นะครับอนาคตนี่สดใสมากแล้วก็มองว่าอีกไม่นานนะเดี๋ยวจะวิ่งเป็นม้ากำไรเดี๋ยวมาแน่นอนครับจุดถัดมาคือความตื่นเต้นครับซึ่งจุดนี้เป็นช่วงเวลาที่เราสนุกสนานเพลิดเพลินแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เราได้กำไรตามที่เราคิดเป๊ะเลยแล้วก็เริ่มคิดว่าเฮ้ยเราเก่งนี่นาเอ้ยเราก็คิดถูกนี่นาจุดบนสุดนะครับคือจุดที่นักลงทุนหลงระเริงละคิดว่าโอ้ใช่ละนี่แหละคือสินทรัพย์เปลี่ยนชีวิตยิ่งซื้อยิ่งขึ้นแถมชวนเพื่อนๆอีกนะครับโอ้โหถ้าไม่ซื้อตอนนี้นะเดี๋ยวตกรถนะแล้วเป็นช่วงที่มีความสุขแบบสุดๆเลยแหละครับซึ่งเข้าใจได้นะเป็นอารมณ์หลังจากที่ชนะตลาดมาอย่างต่อเนื่องทำอะไรก็หาเงินง่ายๆเลยนะฮะข่าวดีเต็มท้องตลาดไปหมดแล้วก็อยากจะลาออกมาเป็นนักลงทุนแบบเต็มตัวเลยนะครับทำให้หลายคนก็ซื้อของแพงอย่างมั่นใจว่างั้นเถอะแล้วก็หลอกตัวเองนะครับว่าโอ้โหนี่ไงนวัตกรรมเปลี่ยนโลกนี่ไงพื้นฐานดีสุดยอดเลยยิ่งซื้อยิ่งขึ้นเลยและเป็นช่วงที่ all in จัดเต็มมากๆนะครับทั้งที่ควรจะต้องเป็นจุดที่เราจะต้องขายแล้วล่ะฮะหลังจากนั้นก็เป็นธรรมดาครับที่เราจะเห็นจังหวะของการย่อลงมาบ้างราคาร่วงลงมาบ้างแต่ย่อแล้วกลัวไหมฮะคำตอบคือไม่นะครับไปต่อนะครับแล้วเราก็จะเดินทางมาถึงจุดที่เรารู้สึกเคยตัวนะครับว่าเฮ้ยย่อนิดเดียวเดี๋ยวเดียวมันก็ไปต่อนะทุบลงไปนิดเดียวเองเดี๋ยวตลาดก็ดึงขึ้นมาทำจุดสูงสุดใหม่ซึ่งหลายครั้งก็เป็นแบบนั้นแหละครับจนเราเริ่มที่จะเคยตัวเคยชินแถมกลัวนะครับว่าเอ๊ะถ้ามันย่อลงมาเราจะเอายังไงก็ต้องจัดเพิ่มไปสิครับแต่ถ้าถึงจังหวะที่ตลาดยังแย่ต่อไม่ได้เหมือนรอบที่ผ่านมาเราก็จะเริ่มรู้สึกแล้วล่ะครับเริ่มลังเลนิดนึงนะครับว่าเฮ้ยหรือว่าเราคิดผิดทำไมมันไม่เด้งนะแต่ก็ยังลังเลนะครับไม่ถึงขั้นขายไม่กล้าคัดนะครับขอถือลุ้นอีกหน่อยแล้วกันนะไม่ขายไม่ขาดทุนนะก็เลยตั้งใจว่าจะถือหุ้นเป็นระยะยาวแทนนะครับแล้วก็เพิ่งจะเริ่มศึกษาพื้นฐานจริงๆจังนะแล้วก็หาเหตุผลมาอธิบายเข้าข้างตัวเราเองนะครับว่าทำไมควรจะต้องถือต่อปลอบใจตัวเองได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ แต่พอถึงจังหวะที่ตลาดร่วงต่อเอาแล้วเอาไงนะฮะความกลัวมันเริ่มครอบงำนะฮะเริ่มกดดูสตรีมมิ่งบ่อยมากขึ้นละแต่เอายังไงล่ะก็ขาดทุนมาขนาดนี้แล้วขายตอนนี้เสียดายแย่เลยนะแล้วก็เริ่มพูดกับตัวเองนะครับว่าโอ้โหรู้งี้ขายไปตั้งนานแล้วรู้งี้เก็บกำไรเข้ากระเป๋าไปตั้งนานแล้วนะครับแต่ก็เริ่มมีบางจังหวะเริ่มเซ็งๆเริ่มท้อแท้แล้วก็เริ่มมีความรู้สึกสิ้นหวังบ้างแต่แล้วครับชีวิตความเป็นจริงแมลงสาบไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะเราเจอตัวแรกเดี๋ยวมันมาเป็นฝูงครับแต่เริ่มที่จะมีข่าวร้ายถาโถมเข้ามาตอนนั้นนักลงทุนรายย่อยก็จะเริ่มตื่นตระหนกแพนิคตื่นตระหนกขวัญเสียกันหมดเลยนะครับจนกระทั่งทนไม่ไหวก็เลยหนีตายขายทิ้งหมดเลยยอมขาดทุนเท่าไหร่ก็ยอมละนาทีนี้ไม่เอาละไม่ไหวละแล้วก็บอกกับตัวเราเองนะครับว่าจะไม่กลับมาในตลาดนี้ละพอละ ทั้งที่ตรงนี้ต่างหากควรจะเป็นจุดที่เราควรจะต้องเข้าไปซื้อเป็นจุดซื้อที่ดีที่สุดนะครับซึ่งชีวิตจริงมันก็อาจจะลงต่อก็ได้นะเราก็อาจจะบอกกับทุกคนว่านี่ไงเราขายทันไม่งั้นลงเละเลยนะแต่โชคชะตาเล่นตลกครับเราก็เริ่มเปิดดูสตรีมมิ่งบ่อยมากขึ้นนะปรากฏว่าเฮ้ยมันเริ่มเด้งยิ่งเด้งเรายิ่งแช่งยิ่งแช่งมันยิ่งไปต่อนะครับเราก็เริ่มเซ็งละจนบางคนถึงขั้นจิตตกนะครับเริ่มเซ็งที่โอ้ยเสียเงินไปทั้งที่ถ้ายังถือไว้นะตอนนี้กลับมามีกำไรแล้วนะครับแล้วพอตลาดหรือว่าสินทรัพย์ตัวใหม่เริ่มมีข่าวดีครั้งหนึ่งเราก็จะเริ่มมีกำลังใจเริ่มมีความหวังเริ่มรู้สึกโล่งอกโล่งใจก็เริ่มเอาเงินเนี่ยกลับไปลงทุนใหม่กับสินทรัพย์ตัวใหม่ด้วยความคาดหวังเหมือนเดิมฮะวงจรก็จะวนลูปแบบนี้แหละครับผมเป็นคนที่ให้กำลังใจเพื่อนๆนักลงทุนโดยตลอดนะครับแต่ว่าถ้าเราเสียค่าเรียนในสนามจริงไปเยอะแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องกลับมาทบทวนตั้งหลักกันใหม่นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาลุยอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าหากว่าเรากลับไปในตลาดแบบเดิมนะคือไม่ได้ศึกษาอะไรเพิ่มเติมเลยแล้วเราก็จะเข้าสู่วงจรอุบาทอีกรอบหนึ่งนะแล้วก็บาดเจ็บขาดทุนหนักอีกเหมือนเดิมก็วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมเลยชวนมาดูอีกแง่มุมหนึ่งเป็นภาพวิจัยของคุณดรจอห์นพอลน่าสนใจมากๆนะครับช่วงแรกที่เขียนด้านซ้ายมือนะครับที่บอกว่าเป็น stealth phase นะก็จะเป็นช่วงที่กลุ่มคนที่เป็น smart money เอาง่ายๆคือคนที่เป็นระดับเทพอะครับเป็นพวก hedge fund นะเป็นนักลงทุนระดับเทพระดับกูรูระดับโลกเขามองเห็นโอกาสอะไรบางอย่างนะก็เลยเริ่มสะสมของนะตอนช่วงที่คนอาจจะไม่ได้สนใจก็เก็บของไปเรื่อยๆครับทยอยเข้าไปซื้อเรื่อยๆนะหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ช่วงที่สองที่เรียกว่า awareness phase นะหรือเป็นช่วงเวลาที่นักลงทุนสถาบันหรือว่าพวกกองทุนเนี่ยเริ่มสังเกตเห็นอะไรบางอย่างแล้วเฮ้ยน่าสนใจเริ่มสะสมดีกว่าราคาก็เริ่มบวกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะฮะพอเริ่มมีคนเห็นมากขึ้นก็จะมีจังหวะเขย่าบ้างบางส่วนนะครับที่เขียนว่าเป็น bear trap ก็คือสับขาหลอกนั่นเองเขย่าเม่าให้กลัวนะคนที่ไม่ได้ศึกษามาจริงจังก็กลัวแล้วก็จะขายทิ้ง cut loss ไปแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นจำจุดต่ำสุดใหม่นะครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนกลุ่มแรกเขาจะมองว่าเฮ้ยนี่คือโอกาสตอนตลาดรุ่งมาหนักๆต้องเก็บของแล้วพอตลาดเริ่มฟื้นเข้าสู่ระยะที่สามทีนี้แหละช่วงของจริงที่เรียกว่าเป็นช่วงเรียกแขกนะครับคือสื่อทุกสื่อจะเล่นประเด็นนี้เป็นช่วงที่ตลาดจุดพลุแล้วนะครับไปต่อนะฮะพี่ๆนักวิเคราะห์ก็เริ่มให้เป้าสูงๆละสื่อก็ ชี้เป้าต่อนะครับโอ้เดี๋ยวมันต้องไปเท่านั้นเท่านี้แต่เรื่องตลกร้ายคือมันไปต่อจริงๆนะครับนักทุนรายย่อยก็จะมีความหวังเฮ้ยซื้อถูกแล้วไงมาถูกทางแล้วก็จัดเต็มไปเรื่อยๆนะครับมีเท่าไหร่ก็จัดเต็มไปแล้วก็คิดว่ามันเป็นนวัตกรรมเปลี่ยนโลกจริงก็จะเป็นช่วงที่คนที่ไม่เคยสนใจด้านการลงทุนเลยก็จะเริ่มหันมาถามแล้วครับว่าเฮ้ยตัวเนี้ยน่าสนใจไหมคุณอิกนะฮะเป็นช่วงที่คนจะเริ่มพูดในทุกวงสนทนาเลยไปที่ไหนก็จะมีคนพูดเรื่องนี้เมาอย่างพวกเราก็ย่ามใจจัดเต็มสิครับบางคนกู้หนี้ยืมสินมาซื้อเพราะว่าคาดหวังว่าจะกลายเป็นการลงทุนที่เปลี่ยนชีวิตและจะทำให้เรานั้นรวยเร็วแต่เป็นจะเป็นช่วงที่ smart money กลุ่มแรกเริ่มปล่อยของเริ่มขายของออกมารายย่อยก็บอกว่าเฮ้ยลงมาแบบนี้ของยังดีต้องจัดเพิ่มสิครับพอซื้อเพิ่มแล้วราคาก็ร่วงก็เริ่มลังเลเริ่มสงสัยแต่ก็ใจดีสู้เสือซื้อเพิ่มอีกพอซื้อเพิ่มอีกเท่านั้นแหละครับพวก smart money กลุ่มแรกกระหน่ำ summer sale จัดให้เลยครับพี่อยากซื้อใช่ไหมผมขายให้นะครับขายแบบไม่ยั้งเลยนะนักทุนรายย่อยก็เริ่มกลัวเริ่ม panic เริ่มขายของช่วงที่ต่ำที่สุดไปราคาก็ร่วงลงไปต่อนะครับตรงนั้นแหละฮะเป็นจุดที่ smart money เริ่มเก็บเข้ามาสะสมอีกรอบหนึ่งวน loop ใหม่ฮะพอเห็นแบบนี้แล้วเดจาวูไหมครับเหมือนเดิมเลยนะฮะจะมองมุมไหนก็เห็นนะครับว่าทำไมรายย่อยถึงขาดทุนตลอดถ้าเราไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนวิธีคิดนะครับแล้วคำถามที่สำคัญก็คือว่าเราจะมีวิธีการสังเกตอารมณ์ของตลาดอย่างไรนะครับเราจะได้ไม่พลาดนะเอามาดูเทคนิคแรกกันคือเทคนิคดูอารมณ์ของเพื่อนๆนักลงทุนในโซเชียลหรือว่าดูจากคนรอบข้างนี่แหละ
ข้อดีของการมี Facebook เราจะรู้ sentiment ของตลาดแบบชัดเจน เช่น สมมุติว่าจังหวะไหนที่ตลาดมัน return สูง เราจะเห็นผู้คนที่มีความมั่นใจ มีความโลภเยอะขึ้น ตรงนี้เราจะเห็นเลยสัญญาณตรงนี้มันจะเกิดขึ้น เพราะว่าพี่ยังเชื่อในกฎเดิมคือ เราทุกคนไม่สามารถที่จะรวยพร้อมกันหมดทุกคนได้ เพราะเงินมันมีจำกัด เม็ดเงินในโลกนี้มันมีจำกัด เพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่านี่คือ fact ถ้าเกิดตลาดมันดีจนทำให้ทุกคนเนี่ยมีเงินขนาดนั้นทุกคนเนี่ยตลอดตลอดไปเนี่ยมันเป็นไปได้ยาก
วิธีนี้ผมก็ใช้เช่นกันนะครับโซเชียลมีเดียในเครือของถามอีกกับอิกเนี่ยรวมกันทุกช่องทางนะครับตอนนี้คน follow ก็ประมาณสัก เก้าแสน กว่าคนละนะฮะยังไงก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับนี่ขายของไปด้วยเลยนะฮะสิ่งที่จะบอกคือว่าพอเรามีช่องทางเหล่านี้นะครับแล้วก็มีแฟนคลับที่น่ารักมากๆจำนวนมากเนี่ยนะครับทำให้ผมเองเนี่ยก็สามารถที่จะคอยดู sentiment ของตลาดได้ส่วนหนึ่งเลยนะครับสังเกตจากคอมเมนต์ก็ได้ในฐานะนักลงทุนคนหนึ่งก็พอจะเห็นภาพแล้วล่ะครับว่าตอนนี้คนส่วนใหญ่กล้าหรือกลัวกับสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งเนี่ยมากกว่ากันนะครับไว้วันหลังเดี๋ยวลองเข้าไปดูก็ได้นะครับเพื่อนๆนักลงทุนก็จะได้สังเกตเห็นแล้วก็เข้าใจอารมณ์ของตลาดมากขึ้นนะครับ สอง สังเกตจากกูรูทั่วโลกครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคส่วนตัวคือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่บรรดากูรูหรือว่าพี่ๆนักวิเคราะห์ทั้งระดับโลกหรือว่าในไทยก็ได้นะครับเริ่มพูดไปในทางเดียวกันเนี่ยและเริ่มที่จะมีข่าวดีตามมาเยอะแยะมากมายเนี่ยอันนี้เราต้องระวังละ หลายครั้งนะครับเราก็จะเห็นการปรับเป้าบ่อยๆนะทั้งที่พื้นฐานมันก็ไม่เห็นจะต่างจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเลยนะครับแต่ราคาไปต่อนะฮะก็เข้าใจได้เพราะว่าบางทีราคามันก็นำความคิดได้เช่นกันหรือถ้าเราวางเป้าหมายเอาไว้นะเป้าหนึ่งนะแล้วราคามันวิ่งไปไกลกว่านั้นมากๆเป็นเราถ้าเราเป็นพี่นักวิเคราะห์เราคงต้องปรับเป้าเหมือนกันนะฮะคือไม่ได้บอกว่าผิดนะแต่ว่าแค่เป็นข้อสังเกตเวลาที่เราควรจะต้องดูนะครับเราควรจะต้องฟังคนอื่นด้วยนะฮะหรือแม้ทั้งสื่อนะที่ปกติถ้าสื่อไหนก็ตามไม่เคยเกาะติดเรื่องนี้เลยแต่หันมาสนใจพร้อมๆกันเนี่ยเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นกับ Bitcoin หรือว่าทางฝั่งของคริปโตอันนี้ต้องระวังมันกำลังจะกลายเป็นจุดพีคของรอบแล้วล่ะครับ สัญญาณที่สามคือการดู Fear and Greed Index ดัชนีวัดความกลัวและความโลภครับ Search เข้าไปค้นหาใน Google ก็ได้นะพิมพ์อย่างนี้เลยนะฮะส่วนตัวนี่ผมก็ใช้ของ ซี เอ็น เอ็น นี่แหละลองพิมพ์คำว่า Fear and Greed Index ก็น่าจะขึ้นมาแล้วนะครับนี่เป็นอันแรกเลยนี่ไงมาแล้วนะฮะบนสุดเลยนะครับอย่างตอนนี้ครับตลาดอยู่ในสภาวะที่ extreme fear ฮะคือกลัวแบบสุดขีดเลยละครับแต่ถ้าช่วงไหนตลาดขึ้นแรงๆคนกล้าสุดๆนะเข็มมันจะตีไปทางฝั่งขวามือนะฮะก็เชื่อถือได้ประมาณนึงเลยนะครับเพราะว่าเขามีการคำนวณโดยการคิดค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักจากทั้งปริมาณการซื้อการขายของตลาดความผันผวนของตลาดเมื่อเทียบกับความผันผวนเฉลี่ยแล้วก็มีการเก็บข้อมูลสถิติจากโซเชียลมีเดียต่างๆเป็นต้นนะครับ มาดูอีกหนึ่งเทคนิคกันคือการมองแบบกราฟซ้อนกราฟครับ
คือเราอะคิดว่า เราดูการวิเคราะห์ทางเทคนิคเนี่ยเพื่อที่จะอ่านความคิดคนอื่น เพื่อที่จะได้รู้ว่าตรงไหน overbought oversold เพื่อเราได้เรียนรู้ว่าตลาดหรือคนอื่นๆเขาทำอะไรกัน ซึ่งมันจะส่งสัญญาณออกมาในทางกราฟถูกไหมครับ เราคิดแบบนี้ แต่จริงๆอ่ะเครื่องมือทางเทคนิคถูก invent ขึ้นมา เพื่อดูความคิดเรา อันนี้เป็นเหตุผลข้อที่หนึ่ง
โอ้
ข้อที่สองคือเพื่อจัดระเบียบความคิดเราให้เป็นรูปเป็นร่าง เป็นระบบระเบียบง่ายแก่การอ่าน ถ้าเรามองจากระบบซ้อนน่ะ เราจะเห็นแบบนี้ เราจะไม่เห็นว่าเรามองเทคนิคแล้วเนี่ย เราได้เรียนรู้อะไรจากคนอื่นเลย แต่เราต่างหากที่ถูกจัดระเบียบความคิดที่ถูกเห็นความคิดได้ ยังไง ผมยกตัวอย่างแบบนี้ว่า ตอนที่เครื่องมือทางเทคนิคเข้ามาใหม่ๆ ผมอยู่ในช่วงนั้นเหมือนกันนะครับ ตอนนั้นการวิเคราะห์ทางเทคนิคเนี่ยตรงค่อนข้างตรงและถูกต้อง เพราะว่าตอนเริ่มต้นเนี่ย คนที่ดูเทคนิคมีน้อย คนส่วนใหญ่เป็นผู้ถูกดู
อื
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นธรรมชาติจริงๆ
ม
ของการคิดของคนอยู่ในนั้น เพราะคนดูยังมีน้อยอยู่ แต่พอเทคนิคเนี่ยเริ่มถูกใช้อย่างแพร่หลายแล้วอ่ะ ผู้ถูกดูก็เป็นผู้ดูด้วย ผู้ดูก็ถูกดูด้วย เริ่มพันกันไปหมด เริ่มพันกันแล้ว เริ่มแยกไม่ออก ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงเวลา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของช่วงเวลาเนี่ย เอ่อ การมองทางเทคนิคต้องใช้ศาสตร์และศิลป์ เราจะได้ผลลัพธ์ออกมาไม่ค่อยเหมือนกัน เท่าไหร่ ถ้าอย่างนั้นก็โอเค แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นช่วงเวลาที่ชัด ที่ทุกคน เห็นเหมือนกันหมด คือทางเทคนิคอะส่งสัญญาณชัด มันจะใช้ไม่ได้เลย เพราะว่าทันทีที่เราเห็นว่าตรงเนี้ย oversold หรือไปต่อ คนอื่นก็เห็นเหมือนกัน เพราะเรากำลังพูดถึงจุดที่ชัด พอคนอื่นก็เห็นเหมือนกัน ทุกคนก็จะเข้าไปซื้อในจุดที่คิดว่า oversold หรือไปต่อแน่ๆ oversold ก็กลายเป็น overbought ทันที ผลลัพธ์จะถูกเปลี่ยน ถูกไหมครับ ซึ่งตรงนี้ต่างหากเป็นสิ่งสำคัญมากที่ทำให้ผมมองว่าการวิเคราะห์ทางเทคนิคเวลาที่เราดูกันหมดแล้วอ่ะ มันไม่มีคุณค่าในจังหวะใหญ่ๆให้เราใช้ เพราะเวลาที่เราเห็นชัดคนอื่นก็เห็นชัด
อืม
แต่จะมีคุณค่าในช่วง หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาที่เราต้องประเมินแล้วไม่รู้ว่าจะใช่หรือไม่ใช่แบบไม่แน่ใจตอนนั้นอ่ะจะพอใช้ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำคืออะไร สิ่งที่ผมทำคือผมจะไม่มองกันกราฟทางเทคนิค
อืม
เพราะผมรู้ปัญหาของมัน ว่าเวลาที่ผมเห็น pattern แบบนี้ oversold แบบนี้ชัดเจน คนอื่นก็เห็นเหมือนกัน overbought ก็กลายเป็น oversold หรือ oversold ก็กลายเป็น overbought ทันที ผมจะไม่ทำอย่างนั้น
โอเค
สิ่งที่ผมทำคืออะไร ผมจะมองแบบระบบซ้อน ก็คือมองแบบเทคนิคซ้อนเทคนิค ผมจะประเมินมองตัวเองเหมือนคนที่อยู่ข้างหลัง คนเล่นเทคนิคอีกที มีคนนั่งเล่นเทคนิคและดูกราฟอยู่ สิบคนร้อยคนสมมุติฮะ ทุกคนนั่งหน้าจอ หันหน้าให้จอ สิ่งที่ผมพยายามทำคือผมจะอยู่ด้านหลังของคนร้อยคนนั้น
อา
แล้วก็เดินดูสำรวจทุกคนว่าทุกคนเนี่ย
คิดอะไรอยู่
ประเมินเทคนิคยังไง
อา
โดยที่ผมไม่ประเมินเทคนิค แต่ผมจะดูว่าคนอื่นประเมินเทคนิค ประเมินกราฟยังไง โดยที่ผมไม่ต้องรู้ว่า เอ่อ ใครเก่ง ใครไม่เก่ง ใครคิดละเอียด ใครคิดไม่ละเอียด ใครรู้จริง ใครไม่รู้จริง ผมไม่ต้องรู้เลย แต่ผมมองว่า เมื่อไหร่ที่คนร้อยคน ตัดสินใจเหมือนกันหมด ใกล้เคียงกันหมด เราก็จะตัดสินใจในด้านตรงข้าม ถ้าผลออกมาคละๆกัน เราก็จะไม่ทำอะไร
นี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่าง indicator เครื่องชี้วัดนะครับว่าเฮ้ยคนอื่นในตลาดในตอนนี้เขากำลังคิดอะไรกันอยู่นะครับแต่คำถามที่สำคัญคือเราจะทำอย่างไรกับมันต่างหากนะฮะถ้าเราเข้าใจภาพแล้วนะครับเทคนิคหนึ่งที่ดูนะครับก็คืออะไรคือสิ่งสำคัญแล้วก็ดึงทุนออกมาเรื่อยๆนะแล้วก็ต้องฝึกคิดให้เป็นอิสระไม่ตามกระแสครับ
สิ่งที่พี่ให้ความสำคัญเสมอก็คือเม็ดเงินนะครับ
อืม
ถ้ามีเหตุการณ์อะไรก็ตามที่ทำให้เม็ดเงินต้นทุนกับเม็ดเงินพี่จะใส่ไว้เป็นความเสี่ยงมันมีวิธีการหลากหลายที่เราจะจัดการคือถ้าเราลดความโลภของเราลงมาได้นะครับน้องอีกมันก็จะง่ายเช่นเราดึงทุนออกแค่นั้นเองบางทีสมมติมันขึ้นมาแล้วเนี่ยเราอยากจะถือต่ออะไรก็ไม่มีปัญหาเลยสมมติว่ามันขึ้นมาเราก็ดึงทุนออกเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับสมมติเราลงทุนไปแสนนึงแล้วมันขึ้นมาสามแสนหรือขึ้นมาสองแสนก็ดึงกลับออกมาหรือว่าเราอยากจะเสี่ยงอีกสักหรือเราอยากจะเสี่ยงหน่อยอาจจะดึงทุนมาเราลงทุนไปแสนนึงมันขึ้นมาสองแสนเฮ้ยแต่เราอยากจะเสี่ยงแต่ก็ดึงทุนกลับบางส่วนก็ได้ดึงกลับมาเจ็ดหมื่นก็ได้อาจจะเสี่ยงสามหมื่นนั้นไว้คือสิ่งที่พี่พยายามจะเสนอก็คือดึงทุนออกอันดับแรกสิ่งที่นักลงทุนรายย่อยต้องเอาชนะให้ได้คือตัวเองครับ
อืม
คือถ้าไม่สามารถเอาชนะตัวเองตรงนี้ได้เนี่ยด้วย
อืม
method ไหนที่สัญญาณสัญญาณที่พี่บอกออกไปก็เพิกเฉยอยู่ดีแล้วอีก
อืม
เพราะฉะนั้น สิ่งเดียวที่พี่จะบอกได้คือตอนนี้คือการที่เอาชนะตัวเองขั้นแรกได้ก่อนคือสิ่งที่ปลอดภัยสุดคือดึงทุนกลับ
อืม
มันเป็นเทคนิคที่อาจจะดูเทคนิคที่มันดูง่ายนะแต่เนี่ยเป็นเทคนิคที่ simple ที่สุด ใช้ได้ทุกวงการแม้กระทั่งวงการคาสิโนวงการอะไรก็แล้วแต่ ทุกอย่างคือตราบใดถ้าเราดึงทุนกลับ เราปิดโอกาสการเจ๊งทันทีนะ
อาใช่ครับ
อันนี้คือตอบตอบด้วย fact จริงไหมครับ มันไม่มีวิธีไหนที่จะมา
อืม
ตลาดไม่มีวิธีไหนที่จะเอาเงินเรากลับมายกเว้นเราจะเอาเงินก้อนนี้กลับเข้าไปใหม่ ดังนั้นพยายาม
อืม
design strategy อะไรก็ได้ในการคืนทุนออก แล้วเราก็ดึงออกทีละ
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นี่ไม่ต้องดึงทีค่อยๆดึงค่อยๆดึงอย่างน้อยเนี่ยพอค่อยๆดึงไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันเข้าเนี่ย มันก็หมดเองเพราะนั้นสัญญาณแรกคือเมื่อตลาดมีความโลภเนี่ยลดพอชั่นลง
อา
คุณต้องเป็นอิสระหน่อยนะ เพราะบางทีเราตามไงเราตามพรรคพวกเรารุ่นคุณต้องศึกษาอย่างดี ใช้เหตุผลใช้เหตุผลใช่ไหม แล้วก็แยกแยะให้ถูก ไฮเทคบางตัวก็ดีจริงเลยมันมี fundamental คุณซื้อลงทุนไปคุณรวยบางตัวก็อย่างเงี้ยคือไม่มี fundamental หรอกมันเกิดอะไรต่างๆขึ้นมาแล้วไม่จริงเจ๊ง ใช่ไหม ต้องอิสระบ้างต้องเป็นความคิดที่อิสระ
เข้าใจตลาดมีความคิดที่เป็นอิสระแล้วก็ต้องออกแบบพอร์ตของเรานะครับให้สามารถดึงทุนออกมาไปได้แบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะแล้วก็มีการบริหารความเสี่ยงให้ดีจัดพอร์ตให้ดีนะครับก่อนที่จะคิดถึงผลตอบแทนซะด้วยซ้ำวิธีแบบนี้ครับก็จะช่วยทำให้เรานั้นลดโอกาสในการขาดทุนสไตล์แมงเม่าได้เลยนะครับแล้วก็จะหลุดจากวงจรอุบาทนี้ไปแต่สิ่งที่สำคัญคือต้องเข้าใจตัวเราเองด้วยว่าเราเป็นนักลงทุนแบบไหนรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนทำแบบนี้แล้วเราก็จะลงทุนได้สบายใจมากๆนะครับคลิปต่อไปนะครับเราจะชวนมาดูว่าการที่เราจะดูว่าเฮ้ยเราเป็นนักลงทุนสไตล์แบบไหนรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนจะต้องดูอะไรบ้างยังไงคนไหนที่ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ YouTube อย่าลืม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะแล้วมี TikTok ฝากไป Follow ด้วยนะครับวันนี้ผมอิก บรรพตจากช่องถามอีกกับอิกทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ